โอเค สมัยเลยทุกคน ก็ตรับกุตาสองบุญคำ Channel และมือสกีคลิปกี้จีออร์ทุกคนยกปะประยกซึ่งก็เบิ่นเดกลางปลาในซึ่งก็ ประมาณโมงสาวไปสามสิบนาทีก็แย่งเราก็จะวัดหรือบ่ โอ้โห คลิปนี้คุณก็ กล้วยแล้ว แต่ว่าสายนี่ไกลลองโหสงสัยเราก็จะวัดแล้ว จะอันเยียง เราวัดหรือบ่ โอ้ โอ้เอ็นเฮ้ย สุดยอดบัดกี้ เอ้ยอันพอบัดนี้ ตอนกี้โอ้ยเสียดาย คือ วัดละเกอต้องเรียนตัวก็ต้องห่าน และจะอัน เฮ้ย เรียบร้อยแล้วโอ้ย ห่านห่านห่านบักคำน้อยบักคำน้อย โอ้ย ทึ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  ห่านเอาไปแล้ว ว่าก็เรียดตัวเลย ขึ้นรอไปจีเรียดกระเวแต่ โศกราย เรียดเรียดตัวกันกระหานกาลคือว่าจะเบิ่นตูดเบื่อสุดท้ายก็เบิ่นตูดหานอันเดียว เบื่อเราก็จะมาหานก็จะมา ความจริงแล้วตะกูดกีอำควรจีปองอำควรจะผ่านตามการเสือถือเดยงมาตายะดีน้ำยื้อกายการเอเรียบเราซา ตะกูดเปรียบเหมือน สิ่งประดับ กายสำหรับห่อเวลาสำหรับมัลห่อ ซึ่งแบบอันก็ยามยามประกายมัลห่อแบบนี้นะ เรียบร้อย ฮู้ ปล่อยเมื่อเรียนตัวกะห่านเลย อู้ตระเนียมตึก บัดกระดง อันเย็นกระดงกระดงกระดงของเกอ ต้องแบบเนี้ย
คือบ่คนทำลายสัตว์ป่าสัตว์ป่าทิ้ง
พวกกี้เมื่อพวกทำลายสัตว์ป่า กีมือโตการ กีมือลอง มัดกระดงกันเป็น
อืมแต่ของเธอของเขา
โอกาสจะเร็ดกระแวะแล้วก็จี ลองเปลือปล่อยกันนี่